เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในสนามที่ 14 แล้วนะครับเดินทางมาเกือบถึงสุดทางแล้วก็ต้องบอกแบบนี้เลยนะฮะเป็นสนาม Misano World Marqmaquez Moncheli Circuit นะครับที่ประเทศอิตาลีนั่นเองนะครับเป็นบ้านเกิดของพี่ Valentino Rossi เลยนะฮะก็ต้องบอกแบบนี้เลยวันนี้นะครับท้องฟ้าแจ่มใสครับพวกเราปลอดภัยนะฮะปลอดภัยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาทำการ qualify กันเลยดีกว่านะครับก็เดี๋ยวคุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามอยู่นะครับอย่าลืมนะฮะอย่าพลาดแม้แต่สนามเดียวนะครับเพราะว่าเราเนี่ยนะครับทำการลุ้นแชมเปี้ยนชิพอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามพลาดแม้แต่สนามเดียวเลยโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันรอบวันแข่งขันจริงนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันครับไปครับเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในวันแข่งขันกันแล้วนะครับแน่นอนว่าวันนี้นะครับพี่ Valentino Rossi ของเรานะครับอยู่ในอันดับ pole position นะฮะตามมาด้วยอเล็กซ์ลินนะฮะต้องบอกว่าเราต้องทำให้แฟนบอลไม่ใช่แฟนมอเตอร์สปอร์ตนะครับชาวอิตาลีนะครับลูกหลานชาวเตวูเลียนะฮะและก็หนองคายนะครับทำการมาดูที่สนามนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะแน่นอนว่าเราต้องทำให้เขาเห็นนะฮะว่าเราทำได้นะฮะโอเควันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันเลยนะครับไฟแดงดับครับไปครับ จังหวะนี้ฮะออกตัวได้ดีครับ Valentino Rossi ของเรานะครับออกตัวได้ดีนะตามด้วยอเล็กลินนะฮะแล้วก็จังหวะนี้ครับผ่อนคันเร่งนิดหน่อยครับแล้วก็ ทิ้งเลยครับจะทิ้งเลยหรือเปล่าครับจะทิ้งเลยหรือเปล่าครับ หันมามองเล็กน้อยครับยัง ยืนระยะออกมาได้นิดหน่อยครับคุณผู้ชมต้องบอกนี้เลยนะฮะ Rossi ของเราวันนี้ครับโอ้โหตั้งใจจริงๆนะฮะโอ้โหต้องบอกแบบนี้เลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามกันอยู่นะครับก็อย่าเพิ่งเบื่อไปไหนนะเพราะว่าต้องบอกเลยนะครับว่าศึกชิงแชมเปี้ยนชิพเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะ ดูเดือดเผ็ดมันนะครับมันส่วนใหญ่มันดูเด็ดไม่ใช่เหรอไม่เป็นไรเราดูเดือดแล้วกันโอ้โหเกินไปนิดหน่อยฮะ โอ้โห Rossi ของเราครับวันนี้ใส่สุดจริงๆครับยางหลังเนี่ยแทบจะ ฉีกออกมาเลยนะฮะเพราะว่าใส่ แบบเต็มอะครับคุณผู้ชม คันเร่งมีเท่าไหร่ใส่หมดนะฮะโอ้โหบิดประเก็นแทบขาดออกมาเลยนะฮะ แล้วก็วันนี้นะครับยางมันเหลือนะฮะผ้าเบรกเหลือนะครับ แน่นอนว่า Rossi ของเราไม่ทำให้ แฟนเพลงชาวเตวูเลียผิดหวังแน่นอนครับคุณผู้ชม ใส่เต็มเหมือนกันครับคุณผู้ชม ยืนระยะเลยฮะคุณผู้ชมครับโอ้โหนี่ฮะ โอ้เป็นสนามที่ถนัดจริงๆนะครับคุณผู้ชม ต้องบอกแบบนี้เลยนะฮะ Rossi ของเรานะครับนำ ตอนนี้นำนะครับทำเวลาอยู่ที่1นาที36.7 วินาทีนะครับแล้วก็เป็นผู้นำอยู่ตอนนี้นะฮะแล้วก็ โอ้โหตรงนี้ครับเบรกหนักๆครับ ใส่เต็มจริงๆนะครับวันนี้นะฮะ เปิดคันเร่งนี่เรียกได้ว่า หมดหน้ายางกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหแล้วก็นี่ฮะล้อหลังลอยเลยครับใส่เต็มนะฮะ ใส่เต็มเกินไปฮะ ต้องเอาออกบ้างนะครับโอ้หลุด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  มีบานไปเล็กน้อยครับคุณผู้ชม และตอนนี้โดวิตามอยู่2วินาทีเลยครับโอ้โห วันนี้เขามาแบบจัดเต็มจริงๆคุณผู้ชม โอ้โหวันนี้ครับ ชาวเตวูเลียต้องเคาะระฆังอีกครั้งนะฮะผมต้องบอกประวัติของ Rossi หน่อยนะครับเพราะว่า ประเทศอิตาลีเนี่ยนะครับเขาจะมีโบสถ์โบสถ์หนึ่งนะครับผมไม่แน่ใจว่าที่เตวูเลียเลยหรือเปล่านะครับที่ ประเทศอิตาลีนี่แหละคือถ้าเกิดว่า Rossi ชนะเนี่ยนะครับทุกครั้งเนี่ยนะครับเขาจะมีการตีระฆังนะครับที่บริเวณโบสถ์ด้วยนะฮะก็ให้ความรู้กันไปนะครับก็สำหรับใครที่อยากรู้นะครับเกี่ยวกับประวัติของ Rossi นะครับก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับที่ หนังสั้นนะครับไม่ใช่หนังสั้นหรอกหนังยาวนี่แหละ Hitting the Apex นะครับเป็นสารคดี MotoGP ซึ่งต้องบอกว่าสนุกมาก มันจะทำให้การดู MotoGP ของคุณเนี่ยนะครับได้อรรถรสขึ้นมาอีกนะฮะ มันจะบ่งบอกนะครับของเรื่องราวประวัติศาสตร์นะครับชีวิตนะครับของแต่ละคนนะครับที่ต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยน่าเหลือเชื่อมากๆเลยนะครับแต่ละคนที่จะมาเป็นนักแข่งใน มอเตอร์สปอร์ตอย่างวงการ MotoGP ได้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่า มันไม่ง่ายฮะมันไม่ง่ายจริงๆนะฮะ ทุกคนเนี่ยต้องผ่านร้อนผ่านหนาวนะครับผ่านเย็นผ่านฝน นะครับ มากๆเลยจริงๆนะครับต้องบอกแบบนี้เลยคือว่าผมจะบอกว่าแต่ละคนเนี่ยนะครับคือบางทีในชีวิตก็ น่าสงสารนะคุณผู้ชม บางคนก็โชคดีครับ แต่วันนี้เราจะไม่ดราม่าครับเราจะไปกันต่อนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะมาชิงแชมเปี้ยนชิพนะครับให้กับ Valentino Rossi ของเราให้จงได้นะฮะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าในสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ สนามที่20สนามสุดท้ายเนี่ย วันที่ Rossi ได้รับชัยชนะเนี่ยนะครับ เขาจะขึ้นมารับรางวัลยังไง ตัดสูตรไหม หรือว่ามีทางโดนัลสปอร์ตจะมอบแบบไหน นี่ผมคาดหวังมากเลยนะฮะกับตัวเกมตัวนี้นะฮะเพราะว่าผมเห็นมาหลายๆสนามเนี่ยว่ามีการแบบ เฮ้ยมีการอัปเดตแบบทั้ง ในส่วนของ ตัว mechanic เองนะครับหรือว่าโพเดียมเองที่มีการอัปเดตทุกๆสนามนะครับแล้วก็ ตัวนักแข่งเองนะครับที่ ปรับแต่งนะครับได้ค่อนข้างเหมือนจริงแล้วก็ผู้ชมรอบๆสนามก็ detail นะครับทุกอย่างใส่ใจรายละเอียดมากๆเลยนะครับแล้วก็ เลยอยากรู้ว่าแชมเปี้ยนชิพเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะโอเค ในรอบสุดท้ายของ Rossi แล้วนะครับ และแน่นอนครับผมวันนี้นะฮะ หันไปมองเล็กน้อยครับแล้วก็ Valentino Rossi with his Misano Grand Prix Oh my god โอ้โหสะใจเลยครับวันนี้ฮะนี่ฮะต้องบอกว่ายางและน้ำมันเหลือจะจัดนะฮะเพราะว่าเราปิดโหมดนี้ไว้นะฮะโอ้โห สุดยอดเลยครับวันนี้นะครับนำ Marqmaquez อยู่ที่ 81 คะแนนนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับว่าคะแนนประเภทโรงงานนำอยู่เหลือๆเลยฮะต้องบอกแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหสะใจเลยครับชนะในบ้านเกิดของตัวเองนะครับนี่ฮะสนามมิซโนะแห่งนี้นะครับผมสามารถให้ผู้ชมนะครับไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าถ้าผมจำผิดต้องขออภัยนะฮะให้ผู้ชมเนี่ยเดินลงมาสู่สนามได้เลยนะครับหลังที่มีการแข่งขันจบเรียบร้อยมอบรางวัลเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถให้นักชาวบ้านนะไม่ใช่ชาวบ้านสิ คุณผู้ชมทางบ้านเข้ามา ชมการแข่งขันได้เลยนะฮะ ที่บริเวณสนามไม่ใช่ชมการแข่งขันสิชมสนามได้เลยเดินบริเวณพิษนะฮะได้เลยสนามได้เลยนะเอ้ยผมพูดอะไรเนี่ยก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสนุกสนานแบบนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ